วิดีโอนี้มีความรุนแรงทางด้านเนื้อหาและคำหยาบคาย โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับเรานะครับผมโฟฟัน
กูอยากตอบไอ้ไอ้
อยากตอบอา อา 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 มันชักจะเยอะไปแล้ว
มีร้อยเล่นร้อยมีพันเล่นพัน
ไม่รู้ว่าตีนไปเหยียบขี้มาหรือเปล่าเหม็นเหลือเกินเมื่อกี้
เพิ่งเข้าห้องน้ำมา
โอ้โหวันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมคุณมอส
กับความจังไรของคุณแจ็ค
แล้วก็ความอุบาทของคุณมอสเหมือนเช่นเคยฮะ
วันนี้เรากลับมากับ อี พี ที่ห้าร้อยแล้วกับกูอยากตอบ
ห้าร้อยมึงถามกูสักคำไหมวันนี้เราจะมาอ่านที่เราเคยถามทุกคนมา
เมื่อปีที่แล้ว
เดือนที่แล้วอะไรที่คุณทำแล้วคิดว่าเลวที่สุดเลวโง่ด้วย
ใช่อ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มต้นด้วยคนแรกเลยคุณแจ๊ดเปิดมาคุณเติร์ดสามเขาบอกว่าผมเนี่ยแอบตัดสายเบรกมอเตอร์ไซค์มาขโมยหมวกกันน็อกด้วยหมวกกันน็อกเป็นสีทองด้วยนะแล้วก็ขโมยเบาะมอเตอร์ไซค์เพื่อน
โอ้โห มีบอกวันชัดเจนด้วย
ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
โอ้โห
เออนี่คดีอาญานะ
ครับผม
ยี่สิบปี
มอบตัวได้ก็มอบตัวนะ
ถ้าคุณเติร์ดสามดูไลฟ์สดนี้อยู่นะคอมเมนต์มาบอกว่าพิกัดอยู่ไหนดีกว่า
ครับให้ไปชาร์จดีๆดีกว่าหรือว่ามอบตัวดีๆ
อ่าให้ชาร์จชาร์จยังไง
เอาโทรศัพท์มาแล้วก็เอามาเสียบสายชาร์จ
อ๋อ
วางไปสักพักเนี่ยแบตเต็มว่ะ
เล่นไปเล่นมาแบตหมดว่ะแบตเสื่อมนะก็เลยต้องไปเปลี่ยนแบต
อืม พูดเพื่ออะไร มันไม่หาคนดูเขาไม่หาคุณมอส
ไม่หาแล้วยืดเยื้อด้วยต่อมากับคุณรีวิวเวอร์ทวินครับผมคุณแจ๊คครับตอนนั้นเนี่ยเขายักยอกเงินเดือนเนี่ยมาซื้อเกมในราคาพันกว่าบาทแล้วไม่กี่วันต่อมาเนี่ยมันลดเหลือหกร้อยบาทไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรมันโง่ไง
อ่า ไอ้โง่
เหมือนมึงอะโง่
มึงก็โง่งั้นเลยเฮ้ย
ช่วงเซ็ตผมผมดูนี่มามันทรงมันลอย
โอเค โอเคเออเซ็ตจริงด้วยกินขี้กากขึ้น
ถัดต่อมากับคุณบุญลูเลตแอบไปลงอ่างแล้วเมียจับได้โอ้โห
โอ้โห เรื่องใหญ่
คุณแจ๊ดนี่ประจำเลยลงอ่างเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยไปซื้อสุขภัณฑ์ที่ห้างบุญถาวรเนี่ย
อ่างชาโกชี่ด้วย
จากสกุชชี่ฟองฟุบเลยตรงที่มันพ่นน้ำใช่ไหมเอาหำนี่ไปถูคราบนี่ก็จะลอยบนน้ำ
ผมก็เคยเหมือนกันเอาสายฉีดก้นเนี่ยจี้หำมาแล้วก็จะฟิน อย่างนั้นเลย
ไม่อุบาทว่า
ต่อมากับคุณอินทัศน์เขาบอกว่าเรื่องที่ผมเนี่ยดูคลิปของโฟฟันเนี่ยแล้วก็สะดุดล้มตกบันไดโอ้โห
ครับ ขาหักด้วยเนี่ยคุณหมอไปทำให้เด็กเนี่ยเขาเกิดอุบัติเหตุไงคุณจะรับผิดชอบยังไงคุณจะทำยังไง
ให้กูแจ๊ไปจ่ายก็ดิปีละเท่าไหร่ก็จ่ายไป
อืม มันเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลย
อันนี้แกงมันทุกเม็ดหรือเปล่า
จะไปเชื่อมโยงไอ้ไอ้บ้า
ต่อมาคุณพญาสิทธิ์คิดถูก
พนาเซตตาเป็นไรเติมมาให้ไหมคุณมอสเรื่องที่โง่และเลวที่สุดก็คือเปิดหนังโป๊ดูที่ค่ายคุณธรรมว่ะ
โอ้โห
แล้วจนนั้นอบรมด้วยเฮ้ยคุณมอสก็เคยเหมือนกันไปที่ค่ายคุณธรรม
เออ บลูทูธนี่เปิดกันทั่ววัด
แล้วกลางคืนนี้ก็ไม่นอนด้วยเอาหมอนเนี่ยมาฟาด
แล้วก็โดนพระฟาดวะ
ใช่
โดนฟาดเนี่ยหลังขาดเลย
เกินเกินไปไอ้บ้า
ต่อมาคุณแฟรงค์ โอ ที เอเขาไล่เตะหมาตบผู้หญิงให้เด็กเลี้ยงข้าวโอ้โหเขาโอเคอยู่
เขาบอกว่า โอ้ที่ นี่นายอยู่แก๊งเราได้ตบผู้หญิงเนี่ยโหชื่นชอบเลย
ตบผู้หญิงตบคนขอทานเอาตีนไปขยี้
เออ โอ้โห
ขโมยกระเป๋าผู้หญิงขโมยรองเท้าผู้หญิง
ถามหน่อยมึงเป็นคนหรือเปล่า
แล้วก็ถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงด้วย
โอ้โหมึงเกิดมาทำไมเนี่ย
<laughs> คนนี้แน่ๆคนนี้จองตัวเลย
เออ inbox มาหาเราได้
รับเสื้ออันฟินออกไป
มึงต้องไปสั่งทำอีกฮะ
<laughs> โอเค ต่อมากับกอซิล่า เจ วี
คือถามเลยว่าเอารูปมาเนี่ยมีใบอนุญาตยังไง เขาบอกว่าโพสเฟซบุ๊กด่าเจ้านายแล้วก็อีกวันหนึ่งโดนไล่ออกว่ะ
เออ เขาไม่น่าโดนไล่ออกนะ <laughs> เขาน่าจะสูงสุดแล้วมั้ง
โอ้โหอันนี้เล่นใหญ่จัดใหญ่คือพรุ่งนี้ช่องโฟร์อาจจะไม่มีก็ได้
<laughs> ดูจากชื่อ YouTube ก็ไม่น่ารอดนะ Godzilla เจ เอ วี ว่ะแทนที่จะบอกรหัสมา
จะเอาอะไรเกี่ยวกับพวก เจ วี ต้องบอกรหัสเดี๋ยวเราจะได้ไปหาแล้วก็คุณจะได้เชิดชูว่าคุณนี่เป็นคนใจบุญมากอ่าต่อมากับคุณโอชินนั่งทำรายงานสาวกับเพื่อนอยู่
เออ โอ้โหสาว
เพราะว่าเพื่อนของผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าเธอไม่ใส่เสื้อในก็เลยทำอย่างหมกมุ่นแล้วก็อธิบาย
เออ อ่ะ
present งานไม่รู้เรื่องเลยเอาซีไปแดกตัวเองเนี่ยหมกมุ่นแต่เรื่องนมกะว่าจะทำงานอยู่ใกล้แล้วอาจจะเห็นหัวนม
โอ้โห ตอนนั้นก็ผมก็เจอผมก็มองแต่นมอ่ะเขาเปิดข้างในมาว่ะแล้วก็เอานมเนี่ยฟาดปากผม
อืม มันยานอ่ะ พูดเป็นหนังการ์ตูนก็ได้เออโอ้โหจิตใจโอ้จิตใจมึงเลวอ่ะคุณมอสเลวอ่ะนายเลวมากไปอ่ะ
<laughs> ผมไปดูคนแก่มา เราเหมาะสมที่อยู่แก๊งนี้ไงชื่อแก๊งว่าอะไร
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปคิดหลังไมค์แล้วกัน
โอเค
มึงโยนหาเหวอะไร
ต่อไปเป็นคุณ วี แปด วี จี
วี บี เจ
การทำข้อสอบที่มีสี่สิบข้อเนี่ยแต่ผมทำสี่สิบสองข้อโอ้โห
โอ้โหประจำเนี่ย
คุณแจ๊คก็ทำประจำเหมือนกัน
แจกข้อสอบปุ๊บอาจารย์ยังไม่แจกครบทั่วห้องเลยผมยกมือส่งแล้วกระดาษคำถามยังไม่มาด้วย
คุณแจ๊คหลายรอบแล้วไม่ได้กาธรรมดากาทิ้งดิ่งว่ะกากอไก่ล้วนๆ
เขาเรียกว่าการแบบโง่ๆการนิ่งๆคุณพ่อก็จะไปส่งเสริมเด็กทำไมเราต้องอ่านหนังสือสอบนะนี่เป็นเรื่องที่ดียิ่งมหาลัยแม่งเขียนสองสามแผ่น
ต่อมากับคุณโซดาซาร์เขาบอกว่าชักว่าวกับเพื่อนข้ามปี
เกิดขึ้นเมื่อปลายปีต่อด้วยปีใหม่เลย
อันนี้กำลังยิงผู้อยู่แต่นี่ยิงว่าวว่ะ
เออ เดือมือ
<laughs> ใครไปไกลกว่ากันเป็นว่าวจุราคุณแจ๊ด
โอ้โหเราอยากคิดไปไกลนะ
ต่อมากับคุณ I am the fat เขาบอกว่าตดในริบ
สั้นๆง่ายๆแต่ว่า damage นี่รุนแรงมาก
ตอนนั้นคุณแจ๊ดเคยตดเนี่ยคุณแจ๊ดอีกแล้วเออ
มีแต่มึงอ่ะ
เออ
คือตอนนั้นเนี่ยไปเข้าค่ายลูกเสือ
เออ
นั่งเรียงกลุ่มกันเลยแล้วก็ได้ยินเสียงดัง แล้วเขาก็หันมาที่มอสแล้วมอสบอกว่าไม่ได้ตด พูดมาได้ยังไงไม่ได้ตด เขาได้ยินเสียงจากรูตูดมึงอ่ะหน้าด้านมากแล้วสุดท้ายก็มายอมรับว่าเออใช่ผมตด
ตดตดไม่มีกลิ่นครับพ่อ
โอเค แต่ว่าตดจริงใช่ไหมตอนนั้นตดจริง
ตดจริง
โอเค
พูดเยอะอายครับต่อมากับคุณเฮโร่คนไทยครับผมแจ๊คครับเตะบอลเนี่ยอัดเข้าไปที่แก้มซ้ายของวินมอเตอร์ไซค์แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยเกิดการหักเหแล้วพลิกคว่ำลงไป
วินเนี่ยคือเป็นคนที่นั่งประจำด้วย
และเป็นคนที่รู้จักกันอย่างดีด้วยไม่รู้จักกันธรรมดาด้วยรู้จักกันแบบว่านอนด้วยกันแล้วก็อาบน้ำด้วยกัน
เออ โอ้โหอันนี้ผัวเมียหรือเปล่า ผมว่ามันเกินไปสุดท้ายก็ต้องไปขอโทษขอโพยแล้วเตะบอลก็ต้องอยู่ในสนาม
อ่าต่อมากับคุณชัยสิทธิ์เขาบอกว่าเอาเงินเนี่ยไปเล่นตู้คีบเนี่ยเราไม่ได้อะไรเลย
นะฮะ หมดไปเท่าไหร่อ่ะ
หมดไปทั้งหมดสี่หมื่น
สี่พันคุณมอส
โอเค
แล้วสี่หมื่นอะไรคุณมอสเดี๋ยวนี้คุณมอสชอบเลขศูนย์นะตอนเรียนติดศูนย์บ่อยไง
บอกเลยว่าเขาไม่ได้ตู้คีบธรรมดาด้วยเป็นตู้คีบตุ๊กตายาง
เออ นี่ถ้าเกิดคุณมอสรู้พิกัดเนี่ยคุณมอสไปคีบแล้วแต่ว่า สี่พัน เนี่ยคุณมอสเนี่ยเอาไปใช้มากกว่านั้นว่ะเอาไปใช้แถวรัชดาแถวกิโลหนึ่งลงท้ายด้วยกูมองกรุงเทพบอกรังสิต
ไปใช้แล้วหมดทุกวันเลยนะ
โอ้โหหมดทุกวันคือแถวนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเสี่ยมอสเลย
โอ้โห
ไปฟาดทุกวันจน
ฟาดแล้วไม่โปรยด้วย
จนทำให้ตอนนี้เสื่อมสมรรถภาพแล้ว
สุดท้ายกับคุณ แซด แซด นุ เอ็น เอส เอสยี่สิบ
โอ้โห
ชื่ออะไรวะ
ตั้งทำหาอะไร
แต่เขาบอกว่าดูรูปพี่มอนเนี่ยแล้วเอาไปชักว่าว
เฮ้ยมึงมีอารมณ์เหรอวะให้ผมเปรียบเทียบนะผมจะเอาลูกคุณมอสเนี่ยแล้วเอาตีนมาขยี้ เจาะรูปากคุณมอส
เออ
แล้วเอาไปยัด แค้นมาก
มึงเอาตัวกูไปทำอะไรเนี่ยนี่นี่เป็นผู้หญิงผมไม่ว่านะนี่เป็นผู้ชายอะไรเนี่ยสังคมเมืองไทยมันเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ฮะคุณมอสก็ระวังเลยกับข้าวมันคืนอาจจะโดนฉุดไปถุงทวารบาลก็ได้
ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับความเร็วของคุณแจ๊ดโอ้โหเร็วจริงๆ
ความเร็วของคนที่มาเม้นคุณมอส
โอเคได้ข่าวว่าแจ๊ดก็มีความเร็วเหมือนกัน
ปีที่แล้วว่ามีเหมือนกัน
บิดประมูลนะสั่งของเขาไว้
อ่า
หายหน้าหายตาไปนานเลยนะจนเขามาทวงแล้วทวงอีกก็ไม่จ่ายว่ะทำไมเป็นคนแบบนั้นวะคุณแจ๊ดจะหาข้ออ้างอะไร
คือ คือแต่ คือผมไม่เห็นแชทคือต้องบอกก่อนว่าผมบิดประมูลได้ฟูฟูบอทอนใช่ไหมเขาทักแชทมาไว้แต่ผมไม่เห็นแล้วผมก็บ่นกับคุณมอสไงว่าเอ้ยทำไมเขาไม่ทักมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าผมจำไม่ได้เคยบ่นนะ
อะไรมึงอะไร
เดี๋ยว
อะไร
จำไม่ได้แล้ว
แล้วอยู่ดีคุณมอสนี่เซฟรูปภาพมาเลยตามตัวด่วนฮะคนนี้เฮ้ยใครวะตื่นมาเอากูนี่ว่า
<laughs> ซวยเลยมึง
สวยโดนประจานในกลุ่มเลย
ทำโฟไฟก็เสื่อมเสียเสื่อมเสียเกิดเป็นคนได้อย่างไรไอ้โง่
คุณไม่ ไม่เห็นไงคุณมอสแต่ดีที่มีแฟนคลับในกลุ่มเนี่ยเขาไปบอกว่าเฮ้ยนี่คุณแจ๊ด
เกือบแล้วมึง
ขอบคุณแฟนคลับนะที่บอกว่าผมไม่เห็นใช่ผมไม่เห็นจริง
โอเค
ที่มาปกป้องแต่ก็จับกันได้ดีผมก็ได้ของมาก็จ่ายกันเรียบร้อย
จ่ายค่าดอกเบี้ยเกือบหมื่นนะ
แล้วก็ไอ้เกินเกือบหมื่นนี่ก็ยัดยอกเงินโฟฟันนั่นแหละครับ
ต้องตีนมากก็ขอจบตรงนี้ดีกว่า
ครับ ถ้าเกิดคุณชอบนะก็อย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe เราด้วยถ้าอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เหมือนเช่นเคยเลย
เหมือนเช่นเคยเลย
คลิปแบบนี้ก็นานๆก็ออกมาทีแล้วกัน
อ่า
ถ้าเกิดไม่ชอบก็กด dislike กันไป
กดด่ากันไปว่าไอ้แจ๊ดโง่ปิดประมูลอีกแล้ว
ย้ายถึงทีมึงมั่งจะขี้เละขาดส้นตีนเลย
ผมไม่พลาดหรอก
อ่ะแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไร
Facebook Fanpage โฟฟันสตูดิโอของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบแล้วทำไมมึงถึงไม่ตอบเขาอะ
ผมกำลังจัดเตรียมสตูดิโอจัดไลฟ์สด
อ๋อ
เจอกันแน่นอนไลฟ์สดใน Facebook นะฮะรีบไปกดติดตามกันได้แล้ว
อ่ะ มีทุกวัน
ผมพูดเอาเองไงคุณพอดทุกวันอะไร
<laughs>
วันนี้ก็มีฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายผม เย้
เย้
เย้ เย้
อืม
เย้
เฮ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
ผมผมมอส
เอาละ
โอเค
โอเค
โอเค